มีกรณีที่ชาวตำบลโคกสีอำเภอเมืองขอนแก่นเขาไปทำเวทีประชาคมนะครับหลังจากที่ทางมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยวิทยาเขตขอนแก่นขอขึ้นทะเบียนที่ดินสาธารณประโยชน์แปลงป่าช้าในพื้นที่เพื่อจัดตั้งเป็นศูนย์การศึกษาของทางมหาวิทยาลัยเนื้อที่กว่า 40 ไร่ผลการทำประชาคมเบื้องต้นชาวบ้านไม่ยินยอมครับ เป็นปฏิกิริยาบางช่วงบางตอนของการทำประชาคมนะครับปฏิกิริยาของชาวบ้านที่ตำบลโคกสีอำเภอเมืองขอนแก่นเขาไม่ยินยอมให้ทางมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยวิทยาเขตขอนแก่นขอขึ้นทะเบียนที่ดินสาธารณประโยชน์แปลงป่าช้าโคกสร้างลมเนื้อที่ประมาณ 44 ไร่เศษเพื่อที่จะจัดตั้งเป็นศูนย์การศึกษาของทางมหาวิทยาลัยระหว่างการเข้าร่วมเวทีประชาคมการใช้ที่ดินเพราะอะไรคุณผู้ชมดูจากภาพนี้นะครับคือชาวบ้านเขากังวลว่าถ้าทางมหาวิทยาลัยมีการขึ้นทะเบียนและจัดตั้งศูนย์การศึกษาได้จะกระทบต่อฌาปนสถานของชาวตำบลโคกศรีซึ่งเมื่อมีผู้เสียชีวิตส่วนใหญ่เนี่ยก็จะนำร่างมาประกอบพิธีฌาปนกิจที่วัดป่าศรีเจริญธรรมจุดนี้แหละครับซึ่งเป็นแปลงเดียวกับที่มหาวิทยาลัยขอขึ้นทะเบียน สำหรับที่ดินสาธารณประโยชน์แปลงป่าช้าโคกสร้างลมเป็นที่นสลประเภทชาวบ้านใช้ประโยชน์ร่วมกันเนื้อที่ 173 ไร่ก่อนหน้านี้ชาวบ้านยินยอมให้ทางมหาวิทยาลัยขึ้นทะเบียนขอใช้ประโยชน์ที่ดินบางส่วนไปแล้ว 50 ไร่นะครับยังมีศูนย์ฟื้นฟูสมรรถภาพคนงานภาค 4 ของสำนักงานประกันสังคมที่ขึ้นทะเบียนอีก 50 ไร่และสถานีตำรวจภูธรเมืองไหมบางอีกบางส่วนด้วยนะครับ และล่าสุดทางมหาวิทยาลัยขอใช้ประโยชน์ที่ดินสาธารณประโยชน์อีก 44 ไร่เศษถอนสภาพจากที่ดินสาธารณะและขึ้นทะเบียนที่ดินตามระเบียบของทางกระทรวงมหาดไทยจัดหาผลประโยชน์ในที่ดินของรัฐตามประมวลกฎหมายที่ดินปี 2550 แต่อย่างที่เห็นนะครับว่ามีการทำประชาคมแล้วชาวบ้านไม่ยินยอมครับโดยทางอำเภอเมืองขอนแก่นจะทำบันทึกหนังสือเป็นลายลักษณ์อักษรแจ้งไปยังทางมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยต่อไปครับ
การทำประชาคมก็ต้องรับฟังเสียงส่วนใหญ่ถูกต้องไหมคะ?
ครับ